รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ
ก็คิดถึงเธออยู่ดี ไม่ว่ายังไงก็คิดถึงเธออยู่ดี หลับตาลงแล้วก็เจอแค่เธอ แล้วที่ไม่ได้เจอ Oh what should I do ถึงฉันบ้างไหม แม้ว่าเธอไม่อยากจะพบกัน ฉันก็คิดถึงเธออยู่ดี
เหมือนต้นไทร แต่กิ่งใบของใจร่มเย็น อารมณ์ดีเพราะมีเธออยู่ ก็มันรู้ว่ามีใครอยู่ข้างใน หลับตาคิดถึงเธอเมื่อไร ปลื้มใจและอารมณ์ดี
ใบไม้แดงที่เข้ามาไขประตูบานใหญ่ ที่เคยเตรียมการเอาไว้ ฉันอยากจะบอกว่าเธอคือความประทับใจ ครั้งแรกของฉันเลยนะ แล้วเธอก็เดินเข้ามา เข้ามา มาละลายกับ
สัปดาห์สัปดาห์ สวัสดีครับผมป๊อปปูดิงครับผมก็เป็นผู้จัดการวงของวงอาเกมครับ
เป็นเพื่อน
คือคือคือตอนถ่ายมันก็เขินแล้วนะ
ตอนนี้เขินกว่า
บนเวทีเลยนะ ครับผม
น่ารักท่านี้น่ารัก
ครับ
น่ารักโอ้น่ารักไหม
หนึ่งสองสาม
ไป
โอ้โห โอ้โห เป็นยังไง เราขอสามที่เขาเล่นเกินไปแล้วครับ
บอกให้หยุดสิ
หยุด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 
นี่ขนาดเขินนะคะเก่งมาก
ขอตูดด้วยนะ ขอตูดด้วย
น่ารักน่ารักอ่ะห้าสี่สามสอง
ไป
อันนี้คือคนสุดท้าย
อย่าลืมไปเลือกตั้งด้วยนะครับ
รู้รู้รู้
ไอดอล
ไม่ไม่ในเรื่องที่เฉลยตอนแก่
ลำไทย
ไม่ใช่ รู้ตอนแก่
บอลนวด
อยู่บนเครื่องบินอยู่บนเครื่องบิน
เป็นแม่ชีเป็นแม่ชี
บนเครื่องบิน
แต่
ตอนนี้พิธีกรช่วยแล้วนะพิธีกรช่วยแต่ละคนบอกเราไม่ธรรมดา
อยุธยามี
มีอะไร
เมืองเก่าเมือง
เมืองเก่าครับผม โอ้ยยังไงอยู่ยังไง
เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไม่ยากถูกใจ เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เอาไก่ย่างถูกเขา
ยังไม่พอใจเอาต่อ
โอเคโอเคชนะไม่ได้เลยนะเราอ่ะ นี่
โอเคโอเคเก็บเสียงไว้ก่อนเก็บเสียงไว้ก่อนเรายังได้กรี๊ดอีกเยอะเลยงานนี้เออ
แต่แต่ถ้าว่าถ้าใครเจ็บคออย่าลืมซื้อคาโมลิสกันนะ
คือคือโดยปกติอ่ะปกติอ่ะเป็นเป็นแม็กแหละที่ที่
อีกแล้ว
คือ
จิมมี่แล้วอ่ะ
คือแม็กอะเวลาเวลาหน้าฉากเขาเขาเขาจะแบบเขาเขาเต็มที่แต่ว่าพอหลังฉากเขาจะนิ่งๆเงียบๆครับแต่จริงๆคนที่เสมอต้นเสมอปลายทั้งหน้าและหลังคือคุณมิว
อ้าว วนกลับมา
ผมได้ยังไง
วนกลับมาเลย
คือแบบคือคือมิวชอบแบบชอบ ชอบชอบอ่ามีอะไรที่แบบว่าเราคาดไม่ถึงเรื่อยๆอย่างเงี้ย
จริงครับ
นี่ถ้าถ้าใครที่ดูซีรีส์อ่ะมีตอนที่แบบเดินเปิดตัวเข้ามาไอ้หมุนตัวพี่ไม่ได้บอกให้เขาทำนะ พี่ไม่ได้บอกจริงๆพี่ไม่กล้าสั่งมิวมิวหมุนตัวให้พี่หน่อยพี่ไม่กล้าสั่งมิวอย่างนั้นแน่ๆแบบแบบอยู่ดีก็เดินขึ้นมา มิวเอางี้จริงเหรอมิวบอกได้แล้วอ่ะ
เขาเหมือนเป็นเด็ก เวลาได้เล่นบทแบบนี้เหมือนแบบว่าเจอดราม่ามาเยอะพอมาเจอบทอย่างนี้นี่แบบจัดเต็มมากใส่เต็ม max
จริง
เรามีอะไรจะพูดไหมเรามีอะไรจะพูดไหมครับคุณ
สักหน่อย
โอ้โห อ่ะในเมื่อทุกคน
นู่นค่ะวิ่งมาจากปากซอยนู่น ป๊อปหมายถึงใครคะ
มีแซวด้วยเหรอ
จริงเหรอ เจ้าของบ้านว่าไงเนี่ย
โอ้โหจริง
บ้าน
<laughs>
หยดน้ำตาเมื่อกี้ของคุณป๊อป จะไหลตามนะมันซาบซึ้งอ่ะแล้วก็ ฉันขำทุกทุกครั้งที่จินนี่ออกมา
เลยให้เดินซะละ
ก็เดินลงไปได้เลยนะคะ
อ่า
เพราะว่าจะได้ทันเวลาด้วย
ขอแบบ เร็วๆเนาะเพราะว่าเราเลยเวลากันแล้วนะครับ
โอเค
ยังเรายังมี send off กันอีกเนาะเราได้เจอศิลปินกัน เสียงกรี๊ดล้นหลามเลยจริงๆ อ่าต่อไปพี่แม็กครับ
เทพร้อมกันนะคะเทพร้อมกันนะ
เฮ้ยนะเฮ้ยนะ
มามามา
หนึ่งสองสามเฮ้ เฮ้ ขอบคุณครับ
เราก่อน
อยากให้เธอมายุ่มยุ่มหัวใจฉันไปเลยได้ไหม ฉันได้ใกล้เธอที่ไรทำใจ